อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี พี่ๆทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับผม ผมบีคิงนะครับ จากเพจรับซื้อขายฝากที่ดินปราจีนบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอที่ดินอีกแปลงหนึ่งครับ ที่จะขายนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับสี่ไร่นะครับผม เดี๋ยว มารับชมรายละเอียด ที่ดินแปลงนี้กันนะครับ ครับ รับชมรายละเอียดที่ดิน แปลงสี่ไร่นะครับผมประมาณสี่ไร่เอ่อเจ็ดสิบห้าตารางวานะครับ แปลงนี้นะครับอยู่ตำบลคำตะโนดนะครับ อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม แปลงนี้จำนวนสี่ไร่เจ็ดสิบห้าตารางวานะครับ ขายยกแปลงอยู่ที่ เจ็ดแสนห้านะครับผมเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับเป็นโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับผม ก็ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดิน ที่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 นานะครับผม ไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าถนนมากมากนะมากนะครับประมาณนี้ เออประมาณ ไม่ถึงห้าสิบเซนนะครับนี่ถนน ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างอยู่ประมาณเกือบร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ประมาณนี้ ถนนเนี่ยถนนกว้างอยู่ประมาณหกเมตรนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยคือ เอ่อเป็นแค่ทางสัญจรเข้าออกนะครับเลย เป็นถนนลูกรังเป็นดินแบบนี้นะครับผมสภาพปัจจุบัน แล้วก็ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีวิวเขานะครับผมวิวเขาอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ วิวเขานะครับผมบรรยากาศดี นะครับ หน้ากว้างนะครับผม แนวที่ดินเนี่ย ก็จะ เป็นตามแนวคันนาเลยนะครับ แนวคันนานะครับผม เนี่ยผมจะชี้แนวเขตให้ดูนะครับเนี่ย นั่นครับ ต้นไม้แล้วก็ตามแนวคัน นะตามแนวยูคาด้านหลังนะครับผม อันนี้เป็นรูปแปลง ที่ดินนะครับเป็นสี่เหลี่ยมนะครับผม สี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างติดถนนนะครับผมทางเข้าออกสาธารณประโยชน์ นะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะมีข้อเสียก็คือว่า จะอยู่ใกล้กับฟาร์มไก่นะครับผม ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับที่ ฟาร์มไก่เนี่ยเป็นฟาร์มปิดนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มา ผมมาที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณ สองรอบละสองสามรอบละประมาณนี้นะครับผม ก็เช้าเย็นนะนะครับ มาเช็คดูว่า มีกลิ่นไหมนะครับ ไม่มีไม่มีกลิ่นของเอ่อฟาร์มนะครับผมเพราะว่าเป็นฟาร์มปิดนะครับ เป็นฟาร์มเพาะเลี้ยงนะครับผม แต่บรรยากาศดีนะครับแปลงนี้แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านตรงนี้เนี่ยเขาก็ทำสวนอยู่นะครับผม เนี่ยนะครับ ทำสวนเนี่ย เนี่ยเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้าน แล้วก็ตรงนู้นก็มีเพื่อนบ้านนะครับผม แปลงนี้นะครับจะห่างจาก เส้นถนนสุวรรณศรนะครับประมาณประมาณห้าหกกิโลนะครับเข้ามาเนี่ย เป็นถนนลูกรังเข้ามานะครับผมแต่ทางดีนะครับ เนี่ยรถรถเก๋งผมก็ยังเข้าได้เลยนะครับผม ทางดีนะครับ ถนนลูกรังเข้ามานะครับผม มีประปาไฟฟ้าก็เข้ามาแล้วนะครับ หรือว่าจะขุดสระก็ได้นะครับขุดสระนี่ดินอย่างนี้เนี่ยดินดีนะครับ เป็นดินร่วนนะครับ ไปปลูกต้นไม้เนี่ย ดินสวยมากเลยนะครับผมขุดสระปลูกแล้วก็ทำสวนนะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ แปลงนี้ ดินดีนะครับ ทำโคกหนองนานะครับ บรรยากาศก็วิวเขานะครับผม ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับ เรื่องฟาร์มเนี่ย นะครับผมที่ดินแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ ปลูกทำโคกหนองนา ทำสวนสบายนะครับ ฟาร์มก็เป็นฟาร์มปิดนะครับ เป็นฟาร์มไม่ใหญ่นะครับผม แล้วก็ไม่มีไม่ส่งกลิ่นนะครับ เพราะว่าเป็นฟาร์มไก่ไม่ใช่ฟาร์มหมู ถ้าฟาร์มหมูเนี่ยผมไม่นำเสนอแน่นอนครับ เพราะว่ายังไงก็มีกลิ่นนะครับผม ใครจะบอกว่าฟาร์มหมูไม่มีกลิ่น ไม่ ไม่มีกลิ่นเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะครับ อ่า แต่แปลงนี้มันเป็นฟาร์มไก่นะครับผม เป็นฟาร์มไก่ เป็นฟาร์มเพาะเลี้ยง ซึ่งเป็นฟาร์มปิดนะครับ ไม่มีกลิ่นเนี่ย เนี่ยลมลมพัดมาตลอดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ไม่มีกลิ่นนะครับผม ปกติถึงว่าลมจะพัดไปทางไหนก็ช่าง ถ้าเป็นฟาร์ม ถ้าเป็นฟาร์มเปิดเนี่ยกลิ่นจะจะมี แต่จะไม่แรงนะครับ แต่อันนี้ไม่มีกลิ่นเลย เรื่องของกลิ่นเรื่องของแมลง นะครับผม ถ้าปกติถึงว่ายังไงก็ยังไงก็ต้องมีแมลงให้เห็นนะครับ อืม สวยนะครับ แปลงนี้ ถ้าท่านใดที่กำลัง สนใจที่ดินนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ แปลงนี้ ราคาย่อมเยานะครับ สี่ไร่เศษนะครับ ยกแปลง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ราคานี้พร้อมโอนเลยนะครับโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลย นะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บีคิง นะครับผมวันนี้ผมก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ